กลับมาจากเที่ยวแล้วจ้า คลิปนี้เราก็เลยจะมาวาดภาพเพื่อนๆที่ไปร่วมทริปภูกระดึงด้วยกันครั้งนี้ ครั้งนี้เราไปกันถึง เก้า คนแน่ ไปทริปครั้งนี้สนุกมากๆเลยที่ภูกระดึง และนี่เราก็เลยจะมาเลือกภาพกัน แน่นอนว่าภาพที่เราจะอยู่กันครบๆก็คือ ภาพที่อยู่หน้าป้ายภูกระดึงนั่นแหละ พอหลังจากการถ่ายภาพร่วมกันที่หน้าป้ายแล้วทุกคนก็จะกระจัดกระจาย เดินช้าบ้าง เดินเร็วบ้าง ก็ถึงไม่พร้อมกันนะนะ เพื่อนกลุ่มนี้เก่งมากๆ จองบ้านพักได้ด้วย ซึ่งทุกคนก็เป็นที่รู้กันว่าบ้านพักภูกระดึงเนี่ยเต็มเร็วมากๆ และการวาดภาพเพื่อนๆของเราในครั้งนี้แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่ภาพเหมือน เพราะว่าเราอยากให้มันจะดูชิลๆสบายๆ และแน่นอนว่าทุกคนจะต้องน่ารักด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนตัวจริงก็เหอะ การมานั่งสเก็ตหน้าทั้ง เก้า คนเนี่ยก็เหนื่อยใช่เล่นเลยนะ กว่าจะเต็มทุกคนเราจะต้องมาจัดวางองค์ประกอบ ไม่งั้นเนี่ยคนล้นหน้ากระดาษแน่นอน วางตำแหน่งให้ดี คลิปนี้จะสนุกมากกว่านี้อีกถ้าเราไม่ดันป่วยซะก่อนนะขณะที่ขึ้นไปพอขึ้นไปเนี่ยก็จะมีทางเดินมากมาย มีหลายจุด เพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะดันขึ้นไปถึงแล้วก็ป่วยซะเลยนอนซม อยากมาวาดรูปเก็บความประทับใจเอาไว้ หลังจากที่เราสเก็ตภาพด้วยสีไม้ระบายน้ำเพื่อเวลาที่เราลงสีน้ำแล้วอะสีมันก็จะได้ละลายหายไปพร้อมกับการลงสีเลย ก็มาทำการตัดเส้นกันก่อนนะ โดยสีที่เราใช้ในการตัดเส้นก็เป็นพิกมาซากุระสีน้ำตาล เพราะอยากให้ภาพมันดูไม่หนักจนเกินไปเลยเลือกใช้เป็นสีน้ำตาล ตัดให้ครบทุกคนเลย และนี่ก็คือภาพตอนตัดเสร็จ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาลงสีกัน ต้องลงให้ครบทุกคนให้ได้เลย คลิปนี้เรามาลงสีกันเถอะ แล้วก็มีทริคดีๆในการระบายสีน้ำแบบง่ายๆมาฝาก นี่ก็คือภาพที่ร่างเอาไว้แล้วหลังจากคลิปที่แล้ว เริ่มเลยเราเริ่มจากการระบายสีเนื้อ plain ๆลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยสีแก้มที่มีความแดงอมชมพู เว้นสีขาวตรงขอบแว่นด้วยนะ หลังจากที่สีแห้งแล้วเราก็มาระบายสีเข้มทับเพื่อที่จะทำเป็นเงา ก็ใช้เป็นเฉดสีเดียวกับสีเนื้อ แต่นี่มีความเข้มขึ้นอาจจะผสมสีน้ำตาล แต้มตรงส่วนที่เป็นร่องตา มุมปาก ใต้คาง ร่องนิ้ว แล้วเราก็มาเพิ่มขอบตาด้วยสีดำ ตามันก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมา อย่างกับเขียนอายไลเนอร์แน่ character อันนี้ก็จะเป็นตัวเราเอง ถ้ามีใครสงสัยว่าทำไมวาดตัวเองสวยจัง ก็ไม่ยากฮะ วาดตัวเองจะให้สวยแค่ไหนก็ได้ เสียดายก่อนหน้านี้อัดคลิปไว้ตั้งเยอะ แต่ว่าดันลบมันมันหายไปหมดเลย อันนี้เราก็มาระบายสี layer ผมให้เข้มขึ้นของ character อีกคนนึง อ่าและจานสีของเราก็ไม่มีที่ว่างแล้วนะคะ เราก็ต้องมีจานสีเสริม ซึ่งอันนี้เราก็ปั้นขึ้นมาใหม่ทำขึ้นมาใหม่เลย ด้วยความที่สีน้ำเวลาที่มันแห้งกรังอยู่ที่ถาดอะพอใส่น้ำมันก็ใช้ได้อีกนะ แบบคนเสียดายอะอันนี้เราก็มาลงสีตรงสีเสื้อสีกางเกงอะไรและหลังจากที่เราระบายคนจนครบแล้วก็ไประบายฉากกันนะฮะ เราก็ใช้เป็นสีอ่อนก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่พวกต้นไม้ใบหญ้าที่มันเป็นสีเข้มๆเข้าไป แต่ใช้เนื้อสีบางๆนะ เพื่อผลักระยะให้อยู่ด้านหลัง ตัวละครที่เราวาดไว้เป็นสีเข้มๆก็จะโดดเด่นขึ้นมา อันนี้เราก็ใช้เป็นปากกาสีดำมาคัดความเข้มขึ้น ทั้งในส่วนของตัวหนังสือแล้วก็ตัว character ด้วย คัดความเข้มขึ้นมาในบางจุดก็จะทำให้ character มีความโดดเด่นมากขึ้นไปอีก มีความคมชัดขึ้นไปอีก และนี่ก็คือภาพที่เสร็จสมบูรณ์เราก็จะต้องมีการเซ็นลายเซ็นจารึกเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาครบทั้ง เก้า คนนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถมาเม้นบอกได้นะ